กรกฎาคมนี้ค่ะ Uniliver เปิดรับโครงการ Management Trainee เข้าใหม่อีกหนึ่งโครงการชื่อว่า U Fresh-CBD ไปทำหน้าที่ผลักดันยอดขาย Local Modern Trade ใครก็ตามที่จริตชอบทำงานหน้าบ้านชอบคุยกับคนพลาดไม่ได้ เขาวางการจ่ายไว้เป็นกลุ่ม Upper Level ซึ่งถ้าพูดถึง UFLP ถ้าก่อนหน้านี้พวกสาย Marketing ต่างๆ ที่เปิดรับตอนต้นปี High Season วางการจ่ายในระบบไว้ประมาณ 40K บวก แต่ตอนเข้าได้จ่ายจริงอยู่ที่ประมาณ 60-70K ถือว่าวางการจ่ายกันสูงมากๆ ทีนี้เหมือนกันเลยค่ะ ของตัวนี้จริงๆเขาวาง vision การจ่ายไว้กลุ่ม 50K บวก พี่ลักก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจ่าย 50-60K หรืออาจจะเกินไปกว่านั้นได้ ใดๆก็ตามแต่นะ พี่ลักจะบอกว่าเรียกไปตามสิ่งที่เราต้องการ เพราะถ้าเขาจ่ายไม่ได้จ่ายไม่ไหวเขาจะต่อรองลงมาเอง ทีนี้การวางการจ่ายแนะนำว่าควรเรียกไป 50K บวก กลับมาที่งานจะต้องทำอะไรบ้าง แน่นอนว่างานต้องไปติดต่อผลักดันยอดขาย ไปทำแผนธุรกิจถือว่าซึ่งเราต้องไปติดต่อ distributor และต้องไปติดต่อ retailer ต่างๆ แปลว่าคุณต้องมีskill ทักษะในการเจรจาต่อรอง เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรจริตใคร match แบบนี้ สามารถสมัครเข้าไปได้เลย โครงการของเขากลุ่มทั้งหมด 18 เดือน ซึ่งจริงๆ ปลายทางเขาเขียนว่าเราจะได้เป็นผู้ช่วยของ CBD ซึ่งไม่แน่ใจว่าตำแหน่งสุดท้ายปลายทางจะเป็น Assistant หรือว่าสุดท้ายเขาจะให้ขึ้น Manager พระแม่จะบอกว่ายังไงก็ตามแล้วต้องคุยกับทาง HR อีกรอบนึง แต่ว่าใด ๆ เรื่องของการวาง vision การจ่ายก็ถือว่าสูงมาก ซึ่งถ้าพูดถึงสายหน้าบ้านตอนนี้นะอีกหนึ่งโครงการที่เป็นสายเซลล์กำลังจะปิดแล้ว คือของ Nestle Nestle ก็เปิดรับสายเซลล์นะซึ่งชื่อว่า Sales Nurturing Program เขากำลังจะปิดรับสมัคร 31 กรกฎาคมนี้แล้ว แล้วเขาวางการจ่าย 80K บวกบวก และที่สำคัญเปิดรับ 2 สาย 1 คือสายเซลล์ 2 คือสาย commercial ซึ่งมันอยู่ในการรับสมัครเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำหน้าบ้านก็ไปสายเซลล์ซะ อยากจะทำหลังบ้านก็ไปสาย commercial เป็นการวางแผนการตลาดการวางแผนเกี่ยวกับ modern trade เหมือนกันนี่แหละทำไมจะบอกว่าใครชอบแบบไหนสมัครไปสายนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้พูดถึงงานขายมันมี 2 อย่างนี้แหละที่กำลังเปิดรับอยู่ และถ้าใครสนใจพลาดไม่ได้ได้ค่ะ ใครจะไป 2 โครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นกลุ่ม upper level มีการวางการจ่ายสูงและการคัดเลือกต้องใช้ทักษะในการเจรจาต่อรองเยอะที่สำคัญ ถ้าเป็นเนเล่มีการทำเคสเดี่ยวเคสกลุ่มให้แม่จะบอกว่าใครจะไป 2 โครงการนี้ ไปเองให้ใช้ combo set combo set เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ส่วนใครจะ all in แนะนำให้ใช้ 5 หรือ 7 day เพราะมันใช้กับ MT ได้ทุกโครงการ ถ้าเป็น 7 day ปักหมุดได้ 3 ที่แจ้งได้เลยว่าจะไปโครงการไหน ซึ่งคอร์สจะออกแบบให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราจะไป ในขณะที่ใครบอกว่าเป็นคนมีของอยู่แล้วพี่ลักอยากจะไปเองแบบเซตหนังสือให้ใช้ข้างหลังนี้ เซตหนังสือคือตัว Young Blood Young Blood ใช้เตรียมความพร้อมในรอบตั้งแต่ HR จนไปถึงการ Final Interview ส่วนท้ายเล่มมันจะมีเทคนิคให้ในการผ่านแต่รอบค่ะ ในขณะที่ตั้งแต่ด่านสอบให้ใช้ตัวแบบฝึก self test 130 ข้อ ตัว 2 เล่มนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องหยิบหนีบไปนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะท้ายสุดตอนไปอยู่หน้างานยังไงคุณก็ต้องได้ใช้ ซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ในการเตรียมความพร้อม เช่น MT ถ้าจะไปเอง หรือ MT กลุ่มที่คัดเลือกไม่เกิน 1 วันก็สามารถใช้เซตนี้ได้ ส่วนใครจะไปเองและมีการทำสิ่งที่เรียกว่าตัว AI interview ด้วยให้ใช้เซตนี้ด้วย ตัวนี้เป็นเซต3จะมีเรื่องของการผ่าน AI interview ง่ายต้องรู้เทคนิค และถ้าไป Nestle Nestle คุณต้องทำ AI และ MT 50K บวกนะ หลายโครงการมากในประเทศไทยตอนนี้เขาใช้วิธี AI interview กันหมด เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร 3 ตัวนี้เตรียมไปได้เลย เพราะฉะนั้นใครจะไปเองใช้ 3 เซตนี้ ส่วนใครที่จะเอาอย่างที่บอกนะ 5 กับ 7 Day เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนสุดท้ายที่จะมี Special Price หลังจากนี้จะไม่มีราคาโปรราคาพิเศษอะไรแล้ว และถ้าใครจะไปแล้วพี่ลังแนะนำนะว่าให้ all in กับ 7 Day เพราะท้ายที่สุดจะไปที่ไหนจุดตัดนะของแต่ละอย่างคือเซตหนังสือเนี่ยอ่านเองถือว่าแปลว่าคุณเป็นคนที่มีของอยู่แล้วอยากจะเพิ่มนะอยากจะรู้ว่าจริงๆ MT เขาตามหาอะไรกันแน่น้อยสุดที่ควรหยิบไปก็คือเซตหนังสือ ส่วนคอร์สเรียนออนไลน์จะให้การน็อกน้ำเพราะว่าเราจะเข้าถึงตรง point ตรงประเด็น และมันมากกว่า advance มากกว่าเซตหนังสืออยู่แล้วนะคอร์สเรียนออนไลน์มากกว่า advance มากกว่าเซตหนังสืออยู่แล้ว ส่วนใครที่บอกว่าพี่รักหนูอยากเพิ่มการฝึกฝนหนูไม่แน่ใจ storytelling หนูพูด บางทีเจอกรรมการบางทีหนูก็dead air กับการเจอคำถาม หรือบางทีหนูไม่รู้ว่าไปทำเคสต้องทำอะไรบ้าง หรือจบไม่ตรงสายกังวลมาก กลุ่มเหล่านี้ต้องเรียนเป็น 7 day เพราะว่าอะไรคลาสสอนสดจะออกแบบให้คุณถูกฝึกฝน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สอนกันใน fix โจทย์ แต่เมื่อคุณเจอโจทย์ต่างๆ ตามรอบต่างๆคำถามต่างๆ คุณสามารถเอาตัวรอดและสามารถทำให้ตัวเองยังคงอยู่ใน ability ทำให้กรรมการมองเห็นความสามารถแล้วหยิบ value เรา และเอาไปต่อยอดกับองค์กรของเขาได้ เพราะฉะนั้นจุดตัดสำคัญนะ ใครไปตก MT มาไม่ใช่ไม่เก่ง คุณแค่นำส่งไม่ตรงจุดตรง point เหมือนล่าสุดน้องไฟเดย์ที่เพิ่งจะเรียนจบคลาสไปเข้า MT ได้แล้วหลังจากก่อนหน้านี้ 6 เดือนเขาไปเองนะ แต่ไม่เคยเข้าที่ไหนได้เลย จนเขาตัดสินใจไม่รู้ว่าไปดูคลิปไหนของพี่ลักษณ์เขาตัดสินใจมา all in การลงเรียน5 Day แล้วท้ายสุดก็เข้าได้เขาบอกพี่ลักษณ์หนูมั่นใจขึ้นมากพี่ลักษณ์เชื่อไหมว่าไอไปที่ล่าสุดเนี่ยหนูไม่ได้เตรียมตัวเลย คือด้วยความว่าไปก็คิดว่าลองไปดูจากสิ่งที่เรียนปรากฏว่าเขารู้สึกมั่นใจกว่ามาก แล้วท้ายสุดปรากฏว่าไม่พลิกโผนะเขาก็ได้จริงแล้วเขามาขอบคุณพี่ลักษณ์ว่า คือมันต่างกันมากจริง ๆ ซึ่งจริง ๆ เหตุผลที่ 6 เดือนที่เขาไปเองไปเองแล้วพลาดแต่เขายังไม่หยุด เพราะเขาเชื่อว่า value เขามี แต่ประเด็นคือไม่รู้จะนำส่งยังไง ถึงบอกว่าจริง ๆ ไม่ใช่พวกคุณไม่เก่ง ทุกคนเก่งหมด แต่แค่นำส่งไม่ตรงสิ่งที่เขาอยากจะเห็นมันเมื่อเราสามารถ upskill และเรียนรู้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรามี และมันจะไป match กับ value ขององค์กรได้เมื่อเขาเห็นมันเขาก็คว้าคุณง่ายๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะฝึกฝนแบบนี้มาเรียนรู้เพิ่มเติมจาก5หรือ 7 Day และ Special Price จะอยู่ถึงวันที่ 31 นะ ทักเข้ามาได้เลย ปรึกษาเข้า MT ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรีค่ะที่หน้าโปรไฟล์ และถ้าใครจะไปสายเซลล์2ที่นี้ระหว่าง Unilever แล้วก็ Nestle แนะนำรีบสมัครเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเดือนสิงหาจะเริ่ม process การคัดเลือกแล้วถ้าเป็นของตัว Nestle ส่วน UA Unilever คิดว่าน่าจะเริ่ม process กันประมาณเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบสมัครเข้าไปเลยได้ปรึกษาทั่วไทยค่ะปรึกษาได้ฟรีเกี่ยวกับ Management Trainee วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ